เมืองสารคามดินแดนเสียงแคนดอกคูณลุ่มลำน้ำที่เกื้อกูลพระธาตุนาดูนที่เฮาจากมา ต้องลาถิ่นฐานมาทำงานอยู่ใน เมืองฟ้า ภูมิใจอยู่ทุกเวลาที่ได้เกิดมาเป็นลูกสารคาม
พี่น้องชาวมหาสารคามที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเรา จะประกาศให้คนทุกคนในประเทศไทย ได้ทราบว่า ข้าวที่มีพันธุ์ดีที่สุดข้าวหอมมะลิอยู่ที่จังหวัด มหาสารคาม ผลที่จะประกาศได้ดีที่สุด ให้กับประเทศไทยเนี่ยได้รับทราบคือคนที่อยู่ในสนามฟุตบอลแห่งนี้ ท่านพร้อมไหมที่จะออกไปประกาศให้โลกรู้ว่าเรามีข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดพร้อมไหมครับ กลัวฝนไหม สู้ไหม ใช่ครับผมไปคุยกับเทวดามาแล้วเขาบอกว่าฝนปล่อยๆแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นท่านครับไป เราอย่าไปเงียบๆเราไปแบบดัง เรามาแบบ อหิงสาเพราะฉะนั้นเราบอกและยิ้มตลอดได้ไหมครับ ใช่ครับแล้วคืนนี้ จุดหมายของเราจะอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมือง นะครับ ในตอนนั้นเราจะมาประกาศ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่า ข้าวที่ดีที่สุดของประเทศไทยในปีนี้ คือข้าวของจังหวัดมหาสารคาม
ข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีที่หนึ่งของไทย มีอยู่ไม่ไกลอยู่เมืองมหาสารคามข้าวพันธุ์ดีๆอดินดีน้ำดีคนดีสารคามมีอยู่ทุกที่ชาวนายิ้มแย้มแจ่มใสชาวนายิ้มแย้มแจ่มใส หอมมะลิของไทยไปไกลดังถึงต่างแดนลือเลืองไปทุกดินแดนข้าวดีรสชาติถูกใจ ของดีเมืองสารคามลูกหลานเราต่างภูมิใจช่วยกันดำรงคงไว้ข้าวหอมมะลิพันงามข้าวหอมมะลิพันงาม ข้าวดีเราปลูกด้วยใจเพื่อให้เป็นของลูกหลานเป็นมรดกคู่บ้านสารคามข้าวหอมมะลิดังข้าวหอมพันธุ์ดีๆมีอยู่ที่สารคามข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีมีอยู่ที่มหาสารคาม ข้าวหอมมะลิดีข้าวดีต้องสารคามข้าวดีต้องมหาสารคาม ข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีที่หนึ่งของไทยมีอยู่ไม่ไกลอยู่เมืองมหาสารคามข้าวพันธุ์ดีๆอดินดีน้ำดีคนดีสารคามมีอยู่ทุกที่ชาวนายิ้มแย้มแจ่มใสชาวนายิ้มแย้มแจ่มใส หอมมะลิของไทยไปไกลดังถึงต่างแดนลือเลืองไปทุกดินแดนข้าวดีรสชาติถูกใจ ของดีเมืองสารคามลูกหลานเราต่างภูมิใจช่วยกันดำรงคงไว้ข้าวหอมมะลิพันงามข้าวหอมมะลิพันงาม ข้าวดีเราปลูกด้วยใจเพื่อให้เป็นของลูกหลานเป็นมรดกคู่บ้านสารคามข้าวหอมมะลิดังข้าวหอมพันธุ์ดีๆมีอยู่ที่สารคามข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีมีอยู่ที่มหาสารคามข้าวหอมมะลิดีข้าวดีต้องสารคามข้าวดีๆต้องมหาสารคาม
ข้าพเจ้านายโชคชัยเดชอมรธัญ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ข้าวหอมมะลิจังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งของประเทศไทย อย่างเป็นทางการ ข้าพเจ้าขอเชิญชวนพี่น้องร่วมสรรเสริญแซ่ซ้อง ให้ก้องฟ้า ก้องปัตตภีเพื่อจารึกไว้หน้าที่นี้ว่า ข้าวหอมมะลิตักกศิลามหาสารคาม ดีที่สุดในประเทศไทยใช่ ใช่ ใช่